อื่นเยอะ
ใช่
ไปอาบน้ำก่อน
ไม่เป็นไรครับ วันที่ 7 นี้ก็
ถ่ายไปน้ำเขาค่ะ
พ้นนะฮะ
จบสิ้นสุดคดี
บ่วง พ้นบ่วงกรรม
นะ
นะ จบ สิ้นสุด
สิ้นสุดคดี
คดีนะครับผม
แสดงความดีใจกับช่างพงด้วยนะจะกลับบ้านไปเป็นไทยแล้ว
เป็นไทย
สิ้นสุดคดีไม่ต้องไปรายงานตัวอีกแล้ว
ใช่
ต่อไปก็ไม่ตัดแล้วเนาะต้นกฐิน
ไม่ตัดต้นไม้อะไรแล้ว
ตัดต้นกล้วยต้นอะไรดีกว่าเนาะ
ใช่ตัดต้นกล้วยตัดต้นที่เราปลูกเอง
ต้นที่เราปลูกก็ผิดนะบางที อย่างเช่นต้น
ต้นมะละกอต้นพริก
โอ
แบบนี้นะ
้ ตัดต้นพริก
เออ
มะละกอ
ตัดต้นกล้วย
อ๋อนึกว่าต้นไม้ใหญ่ๆ ไม่กล้าแล้วเนาะ ไม่กล้าเข็ดไปอีกนานเลย
เข็ดเลย
เหนื่อยอ่ะถามเปิดใจเลยยังพง
ว่า
เป็นยังไง กว่าจะสิ้นสุดคดีเนี่ยต้องขี่รถไปกี่รอบขี่รถไปกี่เที่ยวค่าน้ำมันหมดไปเยอะไหม
เยอะอยู่
10,000อยู่ไหม
กว่า
20,000
2-3 หมื่น
2-3 หมื่นคดีนี้กว่าจะจบ
ประมาณนั้น กว่าจะจบ
เสียเวลาอีกกี่ปี
เสียเวลา
ประมาณกี่ปีถึงจะจบเนี่ยถึงปีไหม
ก็ปีหนึ่ง
1 ปี
เออ1 ปี
กว่าต้องไปรายงานตัวไปเรื่อยๆขึ้นศาลล่ะ
เพราะว่ารายงานตัว4 ครั้ง 3 เดือนต่อครั้ง
ขึ้นศาลกี่ครั้ง
ขึ้นศาลก็ ครั้งละสองมั้ง
ขึ้นศาลสองบอก
สองสอง
สองหรือสาม
สอง
สาม
สองสองสามเนี่ย
ขึ้นศาลประมาณ2-3 ครั้ง
สามครั้ง
แล้วก็ไปรายงานตัวอีกกี่ครั้ง
สี่ครั้ง
สี่ครั้ง มันก็เสียเวลาเนาะ
เสียเวลา
แล้วไม่เสียค่าปรับไหมไม่
เสีย
อ๋อเสีย
เสียค่าปรับ
อ่ะก็ใครที่จะไปตัดต้นไม้หรืออะไรเนาะ
นะ อืม
ก็ให้ฉุกคิดให้ดีๆ
เดี๋ยว ใช่
นะครับถ้าตัดก็ตัดต้นกล้วยดีกว่า
อืม
ตัดต้นมะละกอดีกว่า
ใช่
นะเพราะว่ามันผิดใน FC อย่าไปตัดต้นที่มันเอ้ยเขาเรียกว่าต้นไหนต้นหวงห้ามบอกต้นสงวนบอก
อืม ต้นหวงห้าม
โอเคนะ
ก็อย่าไปตัดมันเลยนะครับพี่น้องนะ
อย่าไปตัด
อย่าไปตัด
ถึงแม้อยากจะช่วยใครก็ตามอย่าไปตัดช่วย
ใช่อย่าไปตัดช่วยนะครับ FC
ถ้ายืนดูก็อย่ายืนดู
พึงคำนึงไว้ว่า ตัดแล้ว
คดีมันเป็นของเรามันไม่ได้เป็นของคนอื่น
ได้ ใช่ แล้วก็ อย่าคิดจะไปสงสารใคร เอาเหรอ
ถ้าเกิดมีการตัดต้นไม้อะถ้าก็เห็นเขาดึงอยู่คนเดียวเลื่อยอยู่คนเดียวอ่ะอย่าคิดที่จะใจดีไปช่วย
<laughs> เออ หนี หนี เออ เออเอออย่าคิดที่จะไปช่วยเขา
อย่าใจดีเกิน
อืม
ใจดีช่วยทำความผิด
นี่เนี่ย FC คนเรามันใจดีเกินเนาะ สุดท้ายคดีก็เป็นของเรา
นี่ เขาว่าภาษาไทยเขาว่า นี่แหละ เขาว่าอะไรนะ
ช่วย
ช่วยดูเขารวย
อืม
ช่วยเขาวิ่ง
อืม
อะไรวะ ดูเขาช่วยเขาวิ่ง
เอ้า
อะไร งง
ช่วยอะไรนะ เขาว่าวิ่งวิ่งนี่แหละ แต่เราน่ะไปดูเขา แต่เวลา
ไปดูเขาทำนะ แต่ไปดูเขาทำความผิด เหมือนไปดูเขาเล่นไฮโลแหละ
นั่นแหละ
สุดท้ายตำรวจมา ช่วยเขาวิ่งทีนี้
เราก็ได้วิ่ง
เขาน่ะเอาเงินอยู่ ใช่ไหม เขากำลัง เออ หกสี่เอี่ยว เออ เอี่ยวต่ำแบบนี้นะ แต่พอตำรวจมาช่วยเขาวิ่ง ในเมื่อตัวเองไม่ได้ทำอะไรเลย แค่ไปดู แต่ช่วยเขาวิ่ง ผลสุดท้ายจับเรา แหม เราก็ผิดไปด้วย
เหรอ
ประมาณนี้ครับ พี่น้อง FC
โอเค ครับผม
ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ก็ฝากไว้เท่านี้นะ FC สวัสดีครับผม